สวัสดีครับวันนี้ก็มีหลายเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับรวมถึงเรื่องความคืบหน้าของคดีของศาลที่ตัดสินระหว่าง Ripple กับทาง SEC นะครับทางกลต.สหรัฐนะครับเอาเริ่มต้นวันนี้มาอัปเดตเกี่ยวกับ XRP ก่อนนะครับจากสถานการณ์คริปโตที่ก็ราคาทรงๆอย่างที่เราเห็นเนี่ยครับ อย่างที่บอกว่าปัจจัยทางด้านบวกยังไม่มีอะไรออกมานะครับช่วงนี้สำหรับคริปโตโดยรวมเนี่ยก็ยังเรื่อยๆอยู่นะครับแต่ว่าไอ้ด้านลบเนี่ยที่น่ากลัวนี่ก็มีอยู่นะครับเรื่องที่อิหร่านก็อาจจะเอาคืนอิสราเอลเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้นะครับแต่ว่าเห็นว่ามีการเลื่อนออกไปนะครับทางอิหร่านที่จะโจมตีอิสราเอลแต่ก็ไม่แน่นะครับคงเดากันยากอยู่นะครับ คือถ้าเกิดว่ามีการยิงกันเมื่อไหร่ราคาคริปโตคงร่วงเมื่อนั้นเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องที่การล็อกดาวน์จากฝีดาษลิงนะครับที่เป็นข่าวมาข่าวลือข่าวสะพัดเนี่ยก็ที่ทางองค์กรอนามัยโลกเนี่ยประกาศภาวะฉุกเฉินระดับโลกไปแล้วนะครับอันนี้คงต้องติดตามกันเพราะว่าทางอเมริกาก็มีการพูดถึงเรื่องการล็อกดาวน์กันบ้างแล้วนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงประกาศให้กลัวกันหรือพูดให้กลัวกันยังไงนะครับคือถ้าทางทฤษฎีสมคบคิดก็คือ เป็นการเริ่มการควบคุมคน ของทาง elite เหมือนกรณีโรคระบาดครั้งก่อนนะฮะอีกรอบหนึ่ง ก็เป็นการควบคุมเพื่อที่จะเอาระบบระเบียบโลกใหม่ๆเนี่ยเข้ามาแทนระบบเก่าๆเพื่อว่าที่จะควบคุมคนแล้วก็ประชาชนนะครับด้วยเทคโนโลยีอย่างพวก Digital ID ที่ทุกคนจะต้องมี ID ประจำตัวเพื่อที่จะมีสิทธิ์ทำอะไรพื้นฐานนะครับอย่างเช่นการซื้อของการใช้งานบริการของรัฐต่างๆการซื้ออาหารเป็นต้นนะครับพวกนี้ก็ต้องมี Digital ID ซึ่งทางรัฐสามารถควบคุมได้แล้วก็ track ได้นะครับตรวจสอบได้ทั้งหมดเลย เรื่อง CBDC ที่ผูกโยงกับทาง Digital ID นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องการควบคุมอาหารของโลกนะครับ เรื่องราวเหล่านี้เป็นต้นนะครับว่าทาง elite เนี่ยเขาอยากจะควบคุมทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประชาชนนะครับการล็อกดาวน์ก็เห็นแล้วว่ามันทำให้ประชาชนนั้นอ่อนแอลงนะครับต้องพึ่งพาทางรัฐมากขึ้นนะครับคนรวยก็รวยขึ้นคนจนก็จนลง เอามาเรื่องของราคาของ XRP ก่อนนะครับจริงๆแล้วผมเองเมื่อก่อนเนี่ยจะดูเทียบกับ ADA นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนมี ADA ด้วยตอนนี้ขายไปหมดแล้วนานแล้วเหมือนกันนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยราคามันจะพอๆกันนะครับพอดูจากการแข่งขันคือมันดูเหมือนแข่งขันกันอยู่นะครับบางช่วง ADA ก็จะพุ่งขึ้นนะครับแต่ XRP ไม่ขึ้นแถมลงไปด้วยซ้ำนะครับราคา ADA ก็จะสูงกว่านะครับ ราคา ADA เมื่อก่อนก็จะอาจจะประมาณว่าพอๆกันหรือแพงกว่า XRP หน่อยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย ราคา XRP เนี่ยขึ้นไปจะเป็น2เท่าของ ADA แล้วนะครับถือว่า XRP ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่า ADA ในช่วงของ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้ก็ถือว่า เหมือนกับเป็นการปลอบใจตัวเองเหมือนกันนะเพราะว่า XRP ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าคงเทียบไม่ได้กับพวกเหรียญมีมนี่เขากำไรกันเป็นหลัก10หลักร้อยเท่านะครับ ราคาของ XRP จะขึ้นได้ก็คงจะต้องขึ้นกับ Utility หรือว่าปริมาณการใช้งานที่มากขึ้นนะครับซึ่งโปรเจกต์ของทาง XRP เองก็มีเยอะนะครับในระดับโลกเนี่ยเรียกว่าเยอะมากนะครับ เฉพาะการเป็น liquidity หรือว่าเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนเงินตราใช้เป็นเงินกองกลางในการทำ cross border payment ก็เยอะแล้วนะครับ ตรงนี้หลายคนจึงเรียก XRP ว่าเป็น banker's coin นะครับหรือว่าเหรียญของนายธนาคารนะครับหรือว่าเหรียญสำหรับทางสถาบันการทางการเงินเนี่ยเพราะว่า XRP ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รายย่อยใช้งานนะครับ ดังนั้นถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ คนที่จะควบคุมราคาของ XRP ตอนนี้อยู่ก็น่าจะเป็นพวก elite ในธนาคารลักษณะนั้นนะครับ ที่ยังไม่อยากจะให้ราคาของ XRP เนี่ยแพง เพราะว่าก็จะได้เก็บของกันได้ถูกนะซื้อของได้ราคาถูกนะครับ การที่ XRP เนี่ยถูกฟ้องก็จากทฤษฎีสมคบคิดก็เป็นเพราะอาจจะเป็นเพราะเหตุนี้ด้วยนะครับ ว่ายังไม่อยากให้ราคามันขึ้นนะอยากจะกดไว้ก่อนเพราะยังไม่ถึงเวลา ยังไม่ต้องการให้ราคา XRP เนี่ยพุ่งขึ้นตั้งแต่ 4 ปีก่อนที่แล้วนะครับ ที่ XRP ดูจะทำ new all time high ไปแล้วนะครับ ช่วงนั้น ซึ่งก็ทำให้ราคา XRP เนี่ยมันถูกกดลงมาเหลืออยู่ประมาณราคาระดับปัจจุบันเนี่ยมาตลอด 4 ปีที่ผ่านมานะครับ หลายๆ คนจึงเกลียดเหรียญ XRP ด้วยเหตุนี้นะ ซึ่งจริงๆ แล้วน่าจะไปโทษทาง SEC มากกว่ากลตสหรัฐมากกว่านะครับ ที่มาฟ้อง XRP แต่เหรียญเดียวเลยนะครับ แถมไปช่วยพวก ETH หรือว่าทาง FTX เนี่ยปั่นราคากันไปนะครับ ราคา XRP ก็จะขึ้นได้ก็คงต่อเมื่อทางพวก Elite เนี่ยให้สัญญาณ flip the switch นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกัน แต่ถ้ามีการใช้งาน XRP เพิ่มมากขึ้นจริงๆเนี่ยก็จะเป็นการบังคับให้ราคาของ XRP พุ่งขึ้นได้นะครับ จากความต้องการ XRP ที่มีมากขึ้นนะครับ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องการตัดสินของศาลนะครับ ในคดีของ SEC กับทาง Ripple เนี่ย โดยผู้พิพากษาทอเรสนะครับ ก็คือทาง CLO ของ Ripple หรือว่า Chief Legal Officer นะครับของทาง Ripple ที่ชื่อ Stuart Alderoty นะครับ ก็ได้ออกมาสรุปได้ดีนะครับว่าทำไม SEC จึงไม่น่าจะอุทธรณ์คดีนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ คือว่า no allegations of fraud นะก็คือไม่มีการกล่าวหาทางคดีว่าเป็น fraud หรือว่าการฉ้อโกงแต่อย่างใดนะครับ no allegations of market manipulation นะครับ คือไม่มีการกล่าวหา Ripple ว่ามีการทำ market manipulation หรือว่าการปั่นตลาดปั่นราคาอะไรพวกนี้นะครับ ไม่มีนะครับ แล้วก็ no misappropriation of funds นะครับ คือไม่มีการกล่าวหาเรื่องการใช้เงินทุนอย่างไม่เหมาะสมนะครับ ที่สำคัญคือ no victims นะครับ คือไม่มีผู้เสียหายนะครับ มีแต่ผู้ที่ได้ แต่ว่าได้มากได้น้อยเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะครับ สรุปคือ SEC เนี่ยเขาอยากจะอุทธรณ์เรื่องอะไรก็คงต้องมาดูกันนะครับ คือถ้าไม่พอใจในเรื่องจำนวนเงิน แล้วก็ต้องการอุทธรณ์ของเงินเพิ่มจากการที่ทาง Ripple ทำผิดกฎหมายหลักทรัพย์เนี่ย ก็คงจะต้องมีข้อมูลใหม่ๆนะครับที่แตกต่างจากของเดิมที่มีนัยสำคัญนะมายื่นต่อศาลนะครับ เพื่อที่จะหักล้างคำตัดสินของศาลก่อนหน้านี้ที่ว่าไม่เห็นด้วยกับศาลเพราะอะไรนะครับ หรือว่าศาลเนี่ยพิจารณาด้านไหนไม่ครบหรือเปล่านะครับ จึงเป็นเหตุให้ต้องอุทธรณ์ ไม่งั้นก็คงไม่น่าจะมีเหตุที่ศาลจะรับอุทธรณ์คดี เพราะว่าคดีก็ได้ถูกศาลใช้เวลาในการพิจารณามาเป็นปีแล้วก็ตัดสินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คงจะต้องมาดูกันนะครับว่าทาง SEC เนี่ยจะอุทธรณ์และทางศาลเองก็จะรับอุทธรณ์หรือเปล่านะครับ ซึ่งก็จะจบกันที่ 125 ล้านเหรียญหรือเปล่านะครับ ก็คือภายใน เนี่ยครับอีกไม่นานแล้วคือต้นเดือนตุลาภายในวันที่ 7-8 นี่ก็เป็น deadline นะครับที่จะให้ทาง SEC เนี่ยสามารถที่จะยื่นอุทธรณ์ได้นะครับ คือหลายคนก็บอกว่าเสียดายเหมือนกันนะครับว่าคดีนี้มันดันตัดสินก่อนที่จะมีการเลือกตั้งนะครับ ไม่งั้นถ้าทรัมป์ได้มาเป็นประธานาธิบดีจริงก็น่าจะได้ไล่แกรี่เกนสเลอร์ออกไปก่อนนะครับตามที่ทรัมป์ได้พูดไว้ตอนหาเสียงนะครับ คดีก็อาจจะน่าจะจบได้ง่ายกว่านี้เยอะนะครับ อาจจะมีการ settlement กันก่อนที่ศาลจะตัดสินด้วยซ้ำนะครับ สำหรับในส่วนที่ Ripple นั้นต้องจ่ายค่าปรับนะครับ ก็เพราะว่าทาง Ripple เองได้ทำการขาย XRP ให้กับทางสถาบันการเงินโดยตรงซึ่งผิดกฎหมายหลักทรัพย์ของ SEC นะครับ ซึ่งทาง Ripple ก็ได้เปลี่ยนแปลงวิธีการใหม่นะครับ เพื่อที่จะเลี่ยงกฎหมายนี้ ซึ่งก็คือการที่ Ripple เนี่ยไม่ขาย XRP ให้กับทางสถาบันทางการเงินโดยตรงนะครับ แต่ว่าขายผ่านทางกระดานหรือว่าตัวแทนอีกทีนะครับ แล้วก็ให้ทางกระดานหรือตัวแทนเนี่ยเป็นคนจัดการโอน cross border payment หรือว่าโอนระหว่างสกุลเงินที่ต่างกันโดยใช้ XRP เป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนนะครับ ตามรูปนี้ก็จะเห็นว่าลูกค้าทางต้นทางแล้วก็ลูกค้าปลายทางที่เป็นสถาบันเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องซื้อ XRP หรือขาย XRP แต่อย่างใดนะครับ หรือในกรณีของ SBI ญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งถ้าเกิดว่าลูกค้าของ SBI ต้องการส่งเงินโดยโอนเงินเยนนะครับไปเป็นเงินสกุลอื่นในปลายทางเนี่ยก็สามารถทำได้โดยใช้ XRP เป็นตัวกลางอย่างในรูปนี้นะครับ ก็คือลูกค้าฝากเงินเยนให้กับทาง SBI นะครับแล้วก็ SBI ญี่ปุ่นเนี่ยก็ทำการส่งเงินเยนให้กับทาง Exchange หรือว่ากระดานคริปโตนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนจากเงินเยนเนี่ยให้กลายเป็น XRP แล้วก็ส่ง XRP ผ่านทาง XRPL หรือว่า Interledger Protocol ต่างๆนะครับ ก็ให้ทางผู้รับปลายทางเนี่ยก็ซึ่งกรณีนี้ก็อาจจะเป็น Tranglo หรือว่าลูกค้าอินโดนีเซียก็จะเป็นTranglo หรือว่า coin.ph นะครับสำหรับลูกค้าฟิลิปปินส์และทาง Tranglo หรือว่า coin.ph เนี่ยก็ทำการเปลี่ยน ไอตัว XRP ให้เป็นสกุลเงินปลายทางเพื่อที่จะส่งต่อให้กับลูกค้าปลายทางโดยตรงหรือว่าอาจจะผ่านทางธนาคารท้องถิ่นอีกครั้งหนึ่ง ส่วนลูกค้าสถาบันนะครับหากต้องการซื้อ XRP ก็สามารถจะซื้อเก็บได้โดยตรงจากทาง secondary market นะครับ ไม่ใช่ซื้อตรงจากทาง Ripple แต่ว่าเป็นซื้อจากตลาดรองนะครับ ซึ่งก็เหมือนกับคนทั่วไปที่ซื้อขายกันอยู่เนี่ยแหละ ซึ่งมันจะไม่ผิดกฎหมายหลักทรัพย์นะครับ กรณีนี้จะไม่ใช่ security นะครับ ซึ่งทางผู้พิพากษาทอเรสเองก็ได้บอกไว้แล้วนะครับ คือกรณีนี้ไม่เข้าข่ายหลักทรัพย์แน่นอนนะครับ แล้วก็ทาง SEC เนี่ยไม่สามารถจะอุทธรณ์เรื่องนี้ได้ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในหัวข้อที่ทาง SEC ฟ้องร้องนะครับ หรือว่าทางสถาบันทางการเงินเนี่ยหากต้องการที่จะซื้อ XRP เก็บนะครับ ก็มีอีกวิธีหนึ่งคือการซื้อผ่านทาง XRP ETF นะครับ ก็อันนี้คืออาจจะเป็นอนาคตนะครับ ซึ่งก็ต้องรอดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามันจะเมื่อไหร่ แต่เห็น พูดกันนะครับว่าอีกน่าจะไม่เกินปีหน้าเนี่ยแหละสำหรับเรื่องของ utility ของ XRP เองนะครับ ก็จะมีอันเนี้ยอย่างที่เห็นเนี่ยครับการใช้ XRP ซื้อทองคำได้นะครับ อย่างในเว็บ Suisse Gold นะครับนี่ก็ใช้ XRP ในการซื้อทองคำได้แล้วนะครับ เวลาเข้าไปที่เว็บไซต์หน้าจอแรกเนี่ยก็จะมีการกำหนดสกุลเงินแล้วก็ที่อยู่นะครับ อะไรพวกนี้ในการที่จะซื้อขาย จริงๆแล้วในเว็บนี้เองก็ยังซื้อนอกจากทองคำแล้วก็ยังมีพวกโลหะมีค่าอื่นๆนะครับ เช่นเงินหรือว่า silver เนี่ยแล้วก็แพลตินัมพาลาเดียมโรเดียมเป็นต้นนะครับ ก็สะดวกในการซื้อเพื่อเก็งกำไรโลหะมีค่าได้ง่ายขึ้นนะครับ วันนี้ก็ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ ไงขอบคุณมากที่ติดตามกดไลค์กด Subscribe วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ